สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับหนึ่งนาทีพระเครื่องเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาต่อกันที่ อี พี ที่สองเนาะเรื่องหลวงพ่อโสธรเจริญพรปีห้าห้านะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายถึงพิมพ์เนาะที่จัดสร้างนะครับ หลักๆเนี่ยพิมพ์ที่จัดสร้างเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสองแบบนะก็คือพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ครับอ่ะนี่ขนาดพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ขนาดพิมพ์เล็กเนาะเทียบจากตาดูได้นะครับ รุ่นนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ ใช้บล็อกคนละบล็อกนะครับ สังเกตนะครับ หน้าตาท่านคนละบล็อกเลยนะครับผม แล้วก็ประเภทนะครับของเหรียญนะครับ เหรียญชนิดเนี้ยมีสองประเภทนะครับ เป็นเหรียญฉลุประกอบสามชิ้นนะครับ อันนี้คืองานฉลุประกอบสามชิ้น อ่ะ อันนี้นะครับเป็นเหรียญแจกทางวัดนะครับ ก็จะเป็นงานหล่อขึ้นมาชิ้นเดียวนะครับ อ่ะ สังเกตงานหล่อนะครับ อ่ะ เห็นไหมงานหล่อนะครับ จะสังเกตได้จะเป็นแบบนี้ อันนี้งานฉลุนะครับ ความคมชัดนะครับ อ่า นี้เราลองดูความคมชัดนะครับ เหรียญหล่อก็สวยนะครับ แต่งานฉลุก็จะได้ความละเอียดที่ละเอียดและคมชัดกว่านะครับ อ่า เห็นไหมครับ งานฉลุจะมีน็อตที่เป็นน็อตจริงๆเนาะประกอบ แต่งานหล่อนะครับ จะหล่อขึ้นมาชิ้นเดียวเลย งานหล่อเนี่ยมีสองเนื้อนะครับ เนื้อนวะกับเนื้อบอลเนาะ อันนี้เอาไว้แจกคนมาร่วมงานแล้วก็พระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์เนาะ มีพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ เหมาะสำหรับเด็กหรือว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่ชอบพระใหญ่ๆนะครับ ส่วนนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ อ่า นี่พิมพ์ใหญ่เนาะ อ่า เดี๋ยวผมเทียบขนาดให้ดูกับเหรียญบาทละกัน อันนี้เนาะ เหรียญบาท อ่า นี่ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถ้าเลี่ยมแล้ว อ่า แต่พอมีความใหญ่ครับ ดูความสวยงามของขององค์ครับ โอ้โห งดงามที่สุดครับ เดี๋ยวถึงรอบเนื้อเงินหน้ากากทองคำเดี๋ยวผมจะมาอธิบายดีเทลของของรุ่นนี้ให้ดูเนาะ อ่ะ อันนี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่เทียบกับเหรียญบาทนะครับ เนี่ย ผู้หญิงใส่หรือเด็กใส่ก็พอดีกำลังสวยนะครับ ดูครับความคมชัดและความสวยงาม อ่า ใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน อี พี ที่สองเนาะ อ่า นะครับ ใครชอบก็เดี๋ยว อี พี ที่สองนะผมจะมาเจาะแล้วแต่ละเนื้อเป็นยังไงเนาะ อ่า อี พี นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม